รายการ ยืน นั่ง ฟัง เดิน เจริญสติ ภาวนาแบบผ่อนคลาย ผ่อนพัก รักษาใจ ให้โปร่งใส สุข เบา ด้วยพลังแห่งฉันทะและธรรมะสมาธิ
โยมหาที่นั่งผ่อนคลายสบายๆ จะเป็นมุมในบ้าน ในห้องที่เราคุ้น ในที่พักของเราก็ได้ ลองนั่งผ่อนคลายสบายๆ ถ้ารู้สึกว่าลำตัวมันเกร็งหรือหลังมันงอ ลองยืดปรับจัดให้พอดีพอดี สบายๆ ลมหายใจก็ให้ผ่อนคลาย ลมหายใจนี่ดีนะ เขาหล่อเลี้ยงชีวิตเรามานาน เราได้อาศัยลมหายใจนี่แหละ ทำให้ชีวิตเรายังเป็นอยู่ได้ หายใจเข้า หายใจออก ไม่ต้องเกร็งนะ ให้รู้สึกว่าลมหายใจมันกำลังพอดีสบายๆ ไม่ต้องพยายามให้มันสั้น หรือไม่ต้องไปพยายามให้มันยาว ให้มันสบายๆ เดี๋ยววันนี้ก็ชวนโยมฝึกกรรมฐานเหมือนเดิมนี่แหละนะ แต่ว่าเราจะเริ่มกันว่าทบทวนว่าการฝึกกรรมฐานเนี่ยมีทั้งสมถะวิปัสสนา สมถะก็ช่วยให้ใจเรามีความพร้อม มีคุณภาพ มีสมรรถภาพ มีศักยภาพในการทำกิจการงานตรงหน้า จากที่มันโกรธ หงุดหงิด โมโห ก็ให้เป็นใจที่ดี ใจที่สบาย ใจที่ปราโมทย์ผ่องใสเบิกบาน จากใจที่มันลุ่มหลงด้วยความอยากได้อยากมี ในการยึดติดกับความลุ่มหลงสวยงามว่าสิ่งทั้งหลายจะต้องสมบูรณ์ งดงามอย่างใจเรา ใจมันก็ไปยึดไปเกิดเป็นโลภะเกิดขึ้น ก็ให้มันคลายจากโลภะ จากที่มันคิดว่าทุกอย่างต้องดีพร้อม พอมันคิดว่าทุกอย่างต้องดีพร้อม พอมันไม่ดีพร้อมเนี่ย ใจเรามันก็จะหงุดหงิดง่าย พอเราคิดว่าโอ้เนี่ยเรามานั่งสมาธินะ มันจะต้องเงียบ มันจะต้องสบาย พอนั่งไปแล้วมีเสียงมอเตอร์ไซค์บ้าง มีเสียงคนคุยกันบ้าง เราก็ไม่ต้องหงุดหงิดนะ ความสงบที่แท้มันอยู่ที่ใจเรานะ ไม่ได้อยู่ข้างนอก เพราะฉะนั้นชวนกันฟังธรรม ฟังครูบาอาจารย์แนะนำ แล้วเราก็มาปฏิบัติด้วยกันเนี่ย เริ่มต้นเดือนที่แล้วก็ชวนกันฝึกเมตตากรรมฐาน เดือนนี้ก็ฝึกกายคตาสติ กายคตาสตินี่ก็ดูกายตามที่มันเป็น ดูได้หลายอย่าง ดูลมหายใจก็เป็นส่วนหนึ่งของกายเหมือนกัน ดูกายว่าประกอบไปด้วยอวัยวะต่างๆ นี่ก็ดูกายเหมือนกัน ดูกายว่าประกอบไปด้วยสิ่งไม่สวยงาม นะประกอบไปด้วยสิ่งที่เปลี่ยนแปลงเสื่อมสลายไป จนแม้กระทั่งเมื่อตายไปเป็นซากศพเนี่ย มันเน่าสลาย มันไม่งามอย่างไร ร่างกายปัจจุบันเราก็อย่างนั้น หรือแม้แต่พิจารณาอาหารที่เรารับประทานเข้าไปว่ามันมีความเปลี่ยนแปลง มันมีความไม่สวยงามยังไง เนี่ยทั้งหมดก็เป็นการพิจารณา กายทั้งสิ้น เอาล่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ก็ ชวนให้โยมลองพิจารณา ร่างกายของเราตามความเป็นจริง ลองระลึกดูกายของเรา ดูกายของคนที่เรารัก พิจารณากายของใครๆก็ตาม ก็จะเห็นว่ามีความเสื่อมเปลี่ยนแปลง มองให้เห็นความเป็นจริงว่า ร่างกายนั้นไม่อาจคงสภาพที่สวยสดงดงามอย่างที่เราอยากให้เป็น มองให้เห็นความจริงว่าร่างกายของเรา ก็ประกอบไปด้วยสิ่งสกปรก ตามที่มันเป็นจริงๆอย่างนั้น ไม่ได้ปรุงแต่งให้น่าเกลียดน่ากลัวเกินจริง ไม่ได้ปรุงแต่งให้รู้สึกรังเกียจที่จะต้องผลักไส ร่างกายนี้ไปไหน แค่รับรู้ตามที่มันเป็นจริงๆว่า มันไม่ได้สวยงามไปทั้งหมด มันไม่ได้น่ายึดถือ หรือสำคัญมั่นหมาย ว่าจะต้องสวยต้องงาม แต่เราก็จะใช้ประโยชน์ตามคุณค่าแท้ของชีวิตของร่างกาย ใช้มันเพื่อศึกษาเรียนรู้ ใช้มันเพื่อปฏิบัติทำกิจการงานหน้าที่ ใช้ร่างกายเพื่อศึกษาปฏิบัติธรรม แต่ไม่ไปยึด ไม่ยึดทั้งร่างกายของเราเอง และไม่ยึดร่างกายของใครๆ ไม่ว่าคนที่เรารัก คนที่เรารู้สึกว่าเขาสวย สวยถูกใจ ทำให้ใจเราพอใจ ความสวยงามนั้น แท้จริงแล้วก็คือขนผมเล็บฟันหนัง แท้จริงแล้วก็คือเครื่องประดับตกแต่ง แท้จริงแล้วก็คือส่วนประกอบของดินน้ำลมไฟที่ประกอบกันเข้า ซึ่งไม่อาจคงสภาพดังเดิมได้ตลอดไป แต่จะเสื่อมสลายแปรเปลี่ยน หายใจเข้าพิจารณาร่างกายของเราตามที่เป็น อาจจะพิจารณาที่จุดใดจุดหนึ่ง หรือนึกถึง อวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งที่เราเคยเห็น เห็นว่ามันเป็นแผล มันมีน้ำเลือดน้ำหนอง ว่ามันไม่งามอย่างไร เมื่อหายใจออก อาจจะลองนึกถึงผู้คนรอบตัว ที่ก็มีความเปลี่ยนแปลงเสื่อมไป มีความไม่งามของร่างกายเช่นเดียวกัน เมื่อเราฝึกพิจารณาดู ชีวิตดูร่างกายของเรา และของคนที่เรารักของทุกผู้คนทุกชีวิต เราก็จะเห็นว่า ทุกชีวิตทุกผู้คนนั้น ก็ไม่ต่างกัน ในแง่ของ ชีวิตที่เปราะบางที่เสื่อมสลาย พอเราเห็นความจริงอย่างนี้ ใจที่เราจะไปยึด สำคัญมั่นหมายว่า ร่างกายเรา หรือคนที่เรารักจะต้อง สวยสดงดงามพรั่งพร้อมสมบูรณ์ เพอร์เฟกต์ อย่างที่ใจเราคิดเนี่ยก็จะค่อยๆคลายไป หรือแม้แต่ความที่เราจะไปโกรธหงุดหงิด ไม่พอใจที่คนนั้นเป็นอย่างนั้นคนนี้เป็นอย่างนี้ ก็จะค่อยๆคลายไป เพราะเห็นตามเป็นจริงว่าทุกคนก็เป็นเพียงแค่ ชีวิต ที่เปราะบาง ที่เราได้มาต่างคนต่างก็อาศัยโลกใบนี้ อาศัยลมหายใจร่วมกัน เพื่อดำรงชีวิตเป็นอยู่ เท่านั้นเอง เราก็จะตั้งใจที่จะ ทั้งไม่ยึด แต่ในขณะเดียวกันก็ตั้งใจที่จะปรารถนาดีต่อกันด้วย ปรารถนาดีต่อตัวเอง แล้วก็ปรารถนาดีต่อผู้คนรอบข้างด้วย หายใจเข้า ก็เห็นความจริงของชีวิตเราว่าชีวิตของเรานี้ ไม่ได้สวยสดงดงาม ไม่ได้จีรังยั่งยืน เปลี่ยนแปลงเสื่อมไป เราจึงควรใช้ชีวิตโดยไม่ประมาทนะ ตั้งใจว่าจะใช้ชีวิตของเราให้ดี ทำชีวิตของเราให้เป็นประโยชน์ เมื่อหายใจออก ก็เห็นความสัมพันธ์ของชีวิตเรากับทุกผู้คน ทุกชีวิตที่ก็เสื่อมสลายเปลี่ยนแปลง ไม่อาจจะสมบูรณ์พรั่งพร้อม เพราะฉะนั้นเราก็จะตั้งใจที่จะเป็นมิตร ปรารถนาดีต่อทุกผู้คนทุกสรรพชีวิต เช่นเดียวกัน สรุปก็คือว่าการฝึกกายคตาสติก็คือเห็นร่างกายตามที่เป็นจริง จะดูกายเราก็ได้ กายคนอื่นก็ได้ เห็นตามที่เป็นจริง จะดูทั้งกายเราก็ได้ กายคนอื่นก็ได้ ดูส่วนไหนก็ได้ ให้เห็นความจริงว่ามันไม่ได้สวยงาม เมื่อเห็นอย่างนี้แล้วเนี่ย ไอ้ใจที่จะไปยึด ในความสวยงาม ทั้งยึดตัวเราว่าจะต้องสวยงามยังไง ยึดคนที่เรารัก ยึดเพศตรงข้าม ยึดดารา ยึดคนนั้นคนนี้ว่าจะสวยจะงามอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ย ความยึดความอยากนั้นมันก็คลายลงเบาลง แล้วเมื่อคลายลงเบาลง ก็เป็นไปได้ว่าจากการยึดจากราคะ ก็กลายไปเป็นการรังเกียจหวาดกลัว ก็กลายเป็นโทสะ ถ้าไปหงุดหงิดไปกลัว ไปโกรธไปไม่พอใจ มันก็สวิงจากราคะไปเป็นโทสะ ก็ไม่ใช่ว่าถูก นะแต่เมื่อเราเห็นตามความเป็นจริงว่าสิ่งเนี้ยมันเป็นอย่างนั้นน่ะจะไปยึดไปอยาก มันก็ยึดไม่ได้ จะไปผลักไสรังเกียจมัน มันก็ไม่หนีเราไปไหนหรอก มันก็อยู่กับร่างกายเราอย่างนี้แหละ เพราะฉะนั้นพอเห็นอย่างนี้เนี่ย มันก็จะทำให้เรากลับมาวางท่าทีตามเป็นจริงต่อสิ่งนั้น จิตใจเรามันก็จะไม่สวิงไปมาทั้งไม่ไปหลงรัก ไม่ไปชังเกลียดกลัว แต่เราก็จะอยู่ตามความเป็นจริง เพราะฉะนั้นการบ้านสัปดาห์นี้ ก็ชวนโยมฝึกอย่างเนี้ยต่อว่าไม่ว่าเราจะทำอะไรอะไร อยู่กับตัวเอง จะแปรงฟันก็เห็นตามเป็นจริง โอ้เนี่ยฟันเราเนี่ยมันสวยงามจริงหรือ หรือมันมีขี้ฟัน มันมีน้ำลาย มันมีเสมหะออกมาจากช่องปากเราเนี่ย ลิ้นเราเนี่ยแลบลิ้นดูเนี่ย โอ้ มีฝ้าขาวๆติดเต็มไปหมดเลย มันมีสิ่งสกปรก อยู่ตามที่มันเป็นน่ะ แล้วก็ย้ำอีกทีว่าเมื่อเราเห็นว่ามันเป็นอย่างนั้นเนี่ย ไม่ได้แปลว่าเราก็ไปนี่ไม่แปรงฟันแล้วมันสกปรกไม่ใช่เนาะ เราก็ยังแปรงฟันอยู่ใช่ไหม แต่ว่าเราไม่ไปหลงยึดมันว่าโอ้มันจะสวยงามมันจะจีรังยั่งยืน พอเราเห็นว่ามันมีคราบสกปรกมันมีเศษอาหารเต็มไปหมด มันก็ไม่แปลกใช่ไหมว่าวันหนึ่งมันจะผุ วันหนึ่งมันจะเสื่อม วันหนึ่งมันจะสลายไปบ้าง เราก็ดูแลเต็มที่ แต่วันไหนถ้ามันเสื่อมเราก็ไม่แปลกใจ เมื่อเราจะไปเจอใคร เราจะไปเห็นดาราในโฆษณาทีวี เราจะเห็นเพื่อนแต่งตัวสวยๆ เราจะเห็นอะไรอะไร เราก็พิจารณาอย่างเนี้ยว่า แท้จริงแล้วสิ่งนั้นเนี่ยมันคืออะไร ถ้าเป็นคนก็เห็นเป็นผมขนเล็บฟันหนังก็ได้ นะ แล้วก็เห็นว่าขนเล็บฟันผมเนี่ยมันสวยงามจริงหรือเปล่า ผมที่ว่าสวยเนี่ย เมื่อวันหนึ่งมันหลุดออกมาเส้นหนึ่งแล้วตกลงไปในชามแกงเนี่ย มันสวยมันน่าชื่นชมจริงหรือเปล่า เวลาเราทานอาหารแล้วเราเจอผมใครหล่นอยู่ในแกงเนี่ย โอ้มันน่ากินไหมมันน่าพิสมัยเหรอ อย่างเงี้ยเนาะ เล็บสวยงาม ถ้าเกิดใครตัดเล็บข้างๆเราแล้วมันกระเด็นมาใส่ถ้วยกาแฟเราเงี้ยนะ โอ้ มันจะน่ากินไหมล่ะเนาะอย่างเงี้ยนะ เนี่ยเราก็เห็นตามเป็นจริงของสิ่งทั้งหลาย ลองฝึกกันดูนะ
ยืน นั่ง ฟัง เดิน เจริญสติ ด้วยพลังแห่งฉันทะและธรรมะสมาธิ